ต้นกระดาษโอ้ย
อันนี้ก็สี่เดือนค่ะ เข้าสี่เดือนเดือนนี้
สี่เดือน ท่านผู้ชมดูความสูง ดูคุณแม่ให้คุณแม่ยืน นี่ นี่ครับคุณแม่ดู โอ้โหดูความสูงสิครับท่านผู้ชม มันเป็นพันยักษ์เนาะ
พันยักษ์
พันยักษ์ครับท่านผู้ชม
ยังมันจะลายลาย
อืม
เขาจะเรียกเขียวจงอาง
อันนี้เขียวจงอางนะครับท่านผู้ชมมีไหมนี่ดูแล้วลักษณะพิเศษ
ใช่เขียวจงอาง
ดูเง่าก่อน
ถ้าเราถ้าเราดูต้นใหญ่เราจะไม่รู้ แต่เราต้องดูลูกเล็ก
อืม
ๆ มันน่ะเหมือนข้างหน้าตรงนู้นฝั่งนู้น
อืมไหนไปดูข้างหน้าก่อน
เราจะรู้เพราะลูกเขาจะลาย
อ๋อ
อ๋อลำต้นเขาจะลายนี่ไง
ก็ปลูกฟอร์มที่ปลูกเนี่ยคืออายุเท่าไหร่ประมาณนี้ต้นนี้
ร่วนซุย ตอนนี้มันเข้ามาเดือนที่สี่ค่ะ
โอ้นี่ท่านผู้ชมคือต้น
สวน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมสวนคุณแม่นะครับ ที่เราเคยพามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสวนต้นกระดาษดำนะครับเนี่ยครับฟอร์มใหญ่นะครับ วันนี้คุณแม่เขาทำไว้เยอะเลยนะครับนี่ครับคุณแม่กำลังดูแลสวนคุณแม่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชมสวนนะครับ ที่เคยพามาแล้วครั้งหนึ่งวันนี้คุณแม่ทำไว้เยอะเลยนะครับเนี่ยครับใส่กระถางเนี่ยครับเดี๋ยวจะให้คุณแม่อธิบาย ตอนนี้ฟอร์มนี้ทำส่งหรือทำขายครับหรือยังครับ
ทำส่งค่ะ
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม คุณแม่เขาทำส่งฟอร์มนี้กระถางนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณแม่
ตัวนี้อยู่ที่ห้าพันห้า
ห้าพันห้าโอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ฟอร์มใหญ่กระถางขนาดเท่าไหร่นี่ครับที่ที่ใส่
กระถางที่แม่ซื้อมาเนี่ยนะ มันมันใบละร้อยอ่ะ
ใบละร้อยเป็นเข่งเนาะ
เป็นเข่งเป็นเข่งใส่ทุเรียนน่ะ
เป็น เป็น เป็นเข่งใส่ทุเรียนเรามาดู เขาจะยัดผ้าใส่ใช่ไหมก่อนข้างล่าง
ใช่ต้องการความชื้น คือมีผ้าห่มอะไรเก่าๆที่เราไม่ใช้เนี่ยนะ
อืม ครับ
เราก็เอามาใส่และหนึ่งดินก็ไม่ไหลออก
อืม
และหนึ่งเก็บความชื้น
อ๋อ ครับ
น้ำก็ค่อยซึมเอง
ครับ ข้างข้างในนี้ก็คือใส่ดิน
เพราะ
ใส่ผ้ากันไว้ก่อน
ใช่
แล้วแล้วก็มีกาบมะพร้าวอะไรไหมครับ
ใช่ใส่ผ้าก่อน
หรือ
ไม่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 แม่ไม่ได้ใส่เลย
ขี้วัวขี้ควายขี้ควายใส่ไหมครับ
ก็มีขี้วัวตอนนี้แม่เอาขี้วัวมาลงได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ครับ อ๋อ ลงขี้วัวดินร่วน
ใช่ดินร่วนซุย
แล้วก็ปลูก ฟอร์มที่ปลูกเนี่ยคืออายุเท่าไหร่ประมาณนี้ต้นนี้
ตอนนี้มันเข้ามาเดือนที่สี่ค่ะ
โอ้ นี่ท่านผู้ชมคือต้นเริ่มปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆสี่เดือนอันนี้ก็คือฟอร์มโตอายุสี่เดือน
ใช่ใช่ตอนเล็ก
ท่านผู้ชมครับนี่ฟอร์มใหญ่ ถ้าท่านผู้ชมปลูกไม่เป็นนะครับ ถ้าคนไหนปลูกไม่เป็นเนี่ย ฟอร์มมันจะเล็กกว่านี้เนาะ
ใช่ใช่
ฟอร์มเล็กแล้วคือต้นเขาจะไม่เขียวดำ
ใช่
เนี่ยฟอร์มแบบเนี้ยเนี่ยคือแข็งแรงมากเนี่ยครับ นอกจากนี้เขาก็จะมีต้นอะไรนะครับ เล็กๆนี่คือ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าเผือกดำนะแถวบ้านแม่ แต่มีคนเขามาบอกว่าอะไรนะพญาลิงดำ
อืม
แต่จริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ
ครับ แต่ขายดีใช่ไหมครับ
ใช่ขายดีมากตอนนี้ตัวเนี้ย ตอนนี้ต้นห้าสิบบาท
โอ้ ต้นห้าสิบบาท
ถ้าต้นใหญ่ต้นร้อยหนึ่ง
อืม นี่ครับเพิ่นคือลูกค้ามาถามเยอะก็เลยทำการขยายพันธุ์แล้วก็เอามาไว้ในถุงแบบนี้ ต้นละห้าสิบต้นละร้อยห้าสิบนี่ครับอยู่บ้านอย่างไรให้มีรายได้ก็คือตัวนี้เขามาจองแล้วใช่ไหมครับ
จองหมดแล้วจองหมดแล้ว
คือฟอร์มแบบนี้เขาจองหมดแล้วนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวถ่ายให้ผู้ชมดูอย่างกระถางตัวนี้เนี่ยที่ขายขายเท่าไหร่นะจำไม่ได้เมื่อกี้
อันนี้ห้าพันห้า
ห้าพันห้าหมดนี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ไม่ใบหนึ่งอ่ะต่อใบอ่ะ
อ๋อต่อโต๊ะต่อกระถางหนึ่ง
ใช่ต่อกระถางอ่ะห้าพันห้า
ห้าห้าพันห้ากระถางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ห้าพันห้าห้าพันห้าห้าพันห้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยครับท่านผู้ชมแม่เพิ่น มีลูกค้ามาสั่งแล้วก็จองไว้แล้วก็ให้ดูแลไว้ให้ เนี่ยครับก็ปลูกไว้หน้าบ้านฟอร์มใหญ่
พร้อมโชว์
พร้อมโชว์ก็คือต้องการแบบว่าขนย้ายไปแล้วมันไม่เป็นอะไรเนาะ
ใช่
เพิ่นก็เลยใส่กระถางแบบเป็นเข่งอะครับ เนี่ยครับฟอร์มดำฟอร์มแข็งแรงมากสูตรเด็ดก็คือใช้ขี้วัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขี้วัวแล้วก็ดินร่วนแล้วก็ อันนี้ก็คือใส่ กาบมะพร้าว
ใช่
อืมเดี๋ยวเขาพาคุณแม่พาไปดูข้างใน เนี่ยครับคุณแม่เขาจะทำแสงที่ให้เป็นแสงลำไรใช่ไหมครับแม่
ใช่ใช่ใช่
นี่คนจะมีสแลมครับท่านผู้ชม
คือเขาเขาชอบทั้งแดดและแสงนะถ้าพูดถึงเพราะว่า
อืมเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยเขาจะได้แสงจากที่อ่าตอนเช้าเนาะ แสงลำไรแสงมาสองมาแล้วก็ช่วงเย็นๆเขาก็ได้แสงทางทิศตะวันตก
ใช่ใช่ ได้แสงจากตะวันตก
นี่ครับแล้วก็กลางวันเขาก็จะมีสแลมบัง
เพราะมันแดดแรงมาก
เพราะว่าแดดแรงก็คือให้กรองแสงนี่ครับเห็นไหมครับนี่แล้วแค่แค่ปลูกอันนี้คือต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เหรอพุทธรักษาค่ะแม่เห็นสีสวยดี
พุทธรักษาเห็นไหมครับแค่พุทธรักษาแม่มันก็ปลูก
ก็ขายได้เหมือนกันนะเงาห้าสิบบาท
ค่ะ อ๋อเง่าห้าสิบบาทนี่เพิ่นก็ขายได้
แล้วก็นั่นน่ะสเลเตบ้านเรา
อ๋อดอกสเลเตที่หอมหอม
ก็เงาห้าสิบบาท
ต้นละห้าสิบบาทก็ขายได้นะครับท่าน่ผู้ชมที่อยากได้ดอกสเลเตต้นสเลเตก็ติดต่อมาได้นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ในคลิปวิดีโอ
ใช
นี่มาดูอันดอกพุทธรักษาแค่บอกพุทธรักษาแม่ขึ้นก็ มีเคล็ดลับดีๆนะครับเห็นไหมครับปลูกปุ๊บดอกสวยเลยนี่เห็นไหมครับดู เขาเรียกว่าสดชื่นเนาะ
สดชื่น
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูต้นกระดาษ
ที่มันชื้น
กระดาษใหญ่นี่ครับกระดาษดำนี่ครับฟอร์มใหญ่มากนี่ครับท่านผู้ชม แม่เพิ่นก็จะปลูกแบบเป็นดงเลยนะครับท่านผู้ชม บอกว่าได้เลยว่าเป็นดงเนี่ยครับ อ่านี่มาเจอแล้ว
ที่อาจารย์เอามาให้แม่
อ๋อนี่ที่ผมเอามาให้นะครับ
ใช่สวยไหม
สวยมากสวยกว่าของผมอีกนะครับ
เออเหรอสวยเห็นไหมลงดิน
โตกว่านะครับเนี่ยครับ โอ้ยสวย
ถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินถุงทองเรียกเงินเรียกทองเก็บเงินเก็บทอง
นะ นั่นแหละ
นี่ฟอร์มใหญ่สวยมากแล้วนะครับนี่ครับ
นะสวย
นี่เรามาดูต้นกระดาษโอ้ย
อันนี้ก็สี่เดือนค่ะเข้าสี่เดือนเดือนนี้
สี่เดือน ท่านผู้ชมดูความสูงดูคุณแม่ให้คุณแม่ยืน นี่ นี่ครับคุณแม่ดู โอ้โหดูความสูงสิครับท่านผู้ชม มันเป็นพันยักษ์เนาะ
พันยักษ์
พันยักษ์ครับท่านผู้ชม
ยังยังไม่โตยังไม่หมดโตเขานะเนี่ย
เรามาดูโคนเง่า ตอนนี้มันเริ่มมีลูกออกมาหรือยังครับ
ไม่ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเนาะ
ยังไม่มีค่ะ
นี่เขาคุณแม่เพิ่นจะเอาอะไรมาลองไว้ครับนี่ครับ
อ๋อ อันนี้มันเป็นใบตะไคร้ที่คุณแม่ตาก คือเอาความชื้นไงฮะ
อ๋อ เพื่อต้องการคุมหน้าดินให้มีความชื้น
ใช่ ให้มีความชื้นให้ดินแห้ง
ไม่ให้หน้าดินแห้ง
ใช้ประโยชน์อะ
แล้ว คือคือการใช้ประโยชน์นะครับท่านผู้ชมอาจจะใช้ฟางก็ได้เนาะ
ใช่ฟางก็ได้มีฟางก็ใช้ฟาง
ใช้ฟางใช้หญ้าแห้งมาคลุมหน้าดินไว้เพื่อให้รากเขาเดินดีเนาะหน้าดินไม่แห้งใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่ครับท่านผู้ชมให้คุณแม่เอาแขนไปไปทับใกล้ๆกับตัวตัวก้านมัน
ตัวกั้นเหรอ
โอ้โหท่านผู้ชม
<laughs> เนี่ยเหรอ
บิ๊กยักษ์เลยนะครับนี่ครับ คือคือพันธุ์มันเป็นพันธุ์ใหญ่ด้วย
ใช่มันใหญ่
เป็นเป็นพันธุ์พันธุ์กระดาษดำใหญ่ ปลูกประดับโรงแรมนะครับ รีสอร์ทบ้านหลังโตๆดาดกระดาษดำต้นใหญ่ๆอายุสี่เดือนฟอร์มสี่เดือนเนี่ยครับ
เนี่ยสิ
ขี่รถผ่านนะครับท่านผู้ชมวันนั้นเรามาถ่ายให้ดู ก็คือเนี่ยฟอร์มใหญ่
ตอนนั้นมันสองเดือน
อ๋อตอนนั้นมันสองเดือน
นะนี่มันเข้าเดือนที่สี่
นี่ ดูใบนะครับผมจะให้ดูใบใบมันเงาดำดูสง่าสูงระยะความสูงนี่ประมาณกี่เมตรได้ไหมสองเมตรครึ่งไหมหรือสามเมตร
หน้าหน้าอยู่สองเมตรกว่าๆเนี่ย
สองเมตรครึ่งเนาะ
แต่ยังยังไม่เต็มที่ของเขานะเนี่ย
ยังไม่เต็มที่นะครับนี่ท่านท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าให้โอ้โหแม่ดูสิ ใบมันสวยมากครับ ดูสิครับ โอ้โหนี่ครับ ใหญ่มากท่านผู้ชมอันนี้เป็นร้านแรกที่เราถ่ายแล้วมีฟอร์มต้นกระดาษที่มัน มันไม่แห้งครับแม่เขารดน้ำทุกวันไหมครับ
ก็วันเว้นวันค่ะ
วันเว้นวันเนาะ
แต่รดให้ชุ่มไว้
อย่างของคนอื่นเนี่ยเขาจะปลูกใส่กระถางแล้วมัน ดูแลไม่ค่อยดีมันจะ
ความเจริญเติบโตมันช้าเพราะมันไม่ได้สารอาหาร
ช้า อืมไม่ได้สารอาหาร
ก็เหมือนตัวที่อยู่ในเข่งเห็นไหม
ครับ
พร้อมกันแต่ตัวนี้จะใหญ่กว่าเห็นไหม
อ๋อ อืมพร้อมกัน
พร้อมกัน
อ๋อมันได้สารอาหารดีกว่าเนาะ
ใช่
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรามันโตแข็งแรงได้ไซส์ขนาดแล้วก็ใส่กระถาง
ใช่
ขนย้ายได้เลย
ขนย้ายได้
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม ฟอร์มใหญ่นะครับพิกัดนี้อยู่ที่บ้าน
กำมันพัฒนาค่ะ
กำมันพัฒนาหมู่ที่
หมู่หก
หมู่หกอำเภอ
อำเภอขุนหาญ
ขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ศรีสะเกษ
ก็อยากเข้ามาชมมาถ่ายรูป
ตอนนี้มีคนมาให้เลยนะหกพันห้า
อันนี้ให้คนให้แล้วนะครับ หกพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งต้น
ใช่ยังไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ยังไม่ปล่อยแม่ยังไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยนะครับ ก็โชว์ก่อนนะครับโชว์ก่อนแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมมาขอถ่ายรูปได้ไหมครับทำได้นะครับก็อยู่
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน <laughs> ได้ได้ค่ะได้ มาชมได้
มาชมได้นะครับก็สอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม แปด ห้า เก้า เจ็ด สาม หก เจ็ด นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ในคลิปวิดีโอให้ สวยมากยอมรับว่าถ้าท่านผู้ชมมาชมแล้วไม่ผิดหวังนะครับนี่ครับฟอร์มใหญ่เห็นไหมครับอ่ะนอกจากนี้เพิ่นก็จะมีในส่วนของต้นกระดาษขาว
ดอก อันนี้อันนี้อันนี้เขียวจงอาง
เอามาดูเขียวจงอางก่อนนะครับ
อันนี้เขียวจงอางค่ะ
เขียวจงอางนี่
เขียวมันจะมีสองเขียวนะ
อ๋อไม่อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
อันนี้มันเขียวจงอางเราจะจะรู้ตรงลูกมัน
ครับ
ลูกมันจะลายลาย
อืม
เขาจะเรียกเขียวจงอาง
อันนี้เขียวจงอางนะครับท่านผู้ชมมีไหมนี่ดูแล้วลักษณะพิเศษดูเง่าก่อน
ใช่เขียวจงอาง ถ้าเราถ้าเราดูต้นใหญ่เราจะไม่รู้แต่เราต้องดูลูกเล็กๆมันเหมือนข้างหน้าตรงนู้นฝั่งนู้น
อืม อืมเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน
เราจะรู้เพราะลูกเขาจะลาย
อ๋อ
อ๋อลำต้นเขาจะลายนี่ไง นี่ไงมันต้นจะลาย
โอ้นี่ครับมันจะเป็นเขียวจงอาง
ใช่เขียวจงอาง
คือลำก้านมันจะมันจะลายๆเนาะ
ลาย
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมมันลายแบบนี้นะครับ
เขานะถ้าใหญ่เต็มที่นะเขาจะใหญ่กว่าตัวม่วงอีก
อืมมันมันจะเป็นต้นใหญ่เลยใช่ไหมครับเขียวจงอาง
ถ้าเต็มที่ของเขา ใช่ใหญ่เลย
นี่ครับท่านผู้ชมบรรยากาศ
เขาพญา
อ๋อเป็นพญาจงอางบรรยากาศนี่ครับ แถวนี้ใช่หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จงอางหมดนี่ก็จงอางหมด
โอ้นี่ครับ เดี๋ยวให้พลจะพาท่านผู้ชมเดินชมสวนข้างในเดี๋ยวดูถ่ายตรงนี้ก่อนนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับนี่ครับเขาคุณแม่เพิ่นก็จะปลูกแบบนี้ ปลูกไว้ติดถนนก็มีคนมาเสนอราคา ราคาของคุณแม่ก็คือฟอร์มอ่ากระดาษดำหกพันห้าเนาะที่เขามาเสนอแต่คุณแม่เขายังไม่ปล่อย ก็คือรอให้ให้มันใหญ่เชยชมไว้ก่อน นะครับนี่ครับอันนี้ก็คือต้นกระดาษ พญาจงอางใช่ไหม
ใช่พญาจง
พญาจงอางพญาจงอางกระดาษนะครับนะครับ ก็ปลูกห่างๆระยะห่างเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่เราอะนะเรากะเอาเอง
อืม กะเอาเองอันนี้ก็คือโดยสายตาน่า
นะหรือว่าห่างอย่างละเม็ดก็ได้
ด้วยสายตาน่าจะอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าความโตของเขาเดี๋ยวเขาจะโตอีก
อืมเดี๋ยวเขาจะขยายโชว์ก้านอีกนะครับมันสวยมากรับรองว่าท่านผู้ชมถ้าอยากท่านผู้ชมอยากถ่ายอัพ Facebook ก็มาถ่ายตรงนี้ได้นะครับเขาก็คุณแม่ก็มาปลูกดอกไม้เชยชมให้สวยๆแล้วก็
ชมแม่
จำหน่ายด้วยนะครับอันนี้ครับอันนี้ก็คือดำแล้วเนี่ยครับอันนี้ต้น
เขาเรียกว่าพญาลิงดำ
พญาลิงดำโอ้โห เป็นดงเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูไกลๆ เห็นไหมครับเป็นดงใหญ่สวยนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในที่เพิ่นแม่เพิ่นปลูก ก้านเขาสวยนะครับนี่ครับ ก็เพิ่นปลูกขุดใส่ ถุง ถุงละห้าสิบกับร้อยห้าสิบเนาะลูกๆมัน เนี่ยครับก็จะมีไม้ประดับ ตัวนี้ก็ขายด้วยนะครับเนี่ยหางหงเนาะ
ขายขายค่ะ
นี่นี่หางหงอันนี้ก็เท่าไหร่ครับนี่ครับ
อันนี้ยี่สิบห้าบาท
อ๋อยี่สิบห้าบาทนะครับนี่ครับพิกัดนี้อยู่บ้านกำมันพัฒนาหมู่ที่
หมู่หกหมู่หกค่ะ
หมู่หกอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เพาะต้นไม้ขาย นะครับแต่ก่อนตรงนี้มันจะว่างเนาะ
บ้าง
ไม่ว่างนะครับก็
สวนครัว
ตั้งแต่ถ่ายวิดีโอให้ดูวันนั้นนะครับก็คือมีคนติดต่อมาหน้าบ้านเยอะเลย
แล้วแม่ก็ปลูกผักปลอดสาร
นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูต้นกระดาษดำที่เพิ่นปลูกต้นเล็กๆด้านหน้ามันจะเป็นต้นใหญ่แล้วเรามาชม อ่าต้นเล็กๆนะครับนะครับปลูกแบบไหนตอนตอนที่มันยังไม่โต เนี่ยครับ ก็คือรอถ้าฝั่งนี้รอเวลาอีกประมาณสักสี่เดือนน่าจะสวยเลยนะครับ
อันนี้แม่เพิ่งลงเมื่อเมื่อวันที่หนึ่งนะ
อ๋อนี่ติดแล้วนะครับ
เพิ่งลงเมื่อวันที่หนึ่งเนี่ยติดก้านแล้ว
นี่ครับหลายต้นเลย โอ้โหแข็งแรงเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยลักษณะต้นกระดาษลำต้นเล็กระยะห่างปลูกแซมไปอยู่ในแปลงผักเนาะ ดินดำเลยนะครับดินแข็งเขาเรียกว่าดินสมบูรณ์มาก เนี่ยดินดำเลยเนี่ยลักษณะการปลูก
ลงเมื่อวันที่หนึ่งเขาจะได้รู้เดือนรู้ปีของเขา
อืม อ๋อจะได้รู้เดือนรู้ปีเนาะจะได้จำง่าย นี่ครับ อ๋อตอนนี้ไม่ต้องบังสแลมเหรอครับแม่
ไม่ไม่ไม่แม่ปล่อยเลยเพราะว่าแม่ก็ปลูกผักไว้เพราะว่พื้นเสียดายมันเนาะ
อ๋อ ครับ
ดินน่ะที่เรารดน้ำไปเปียกแล้วก็ปลูกผักสวนครัวไปด้วยเลย
อ๋อ ปลูกผักสวนครัวไปด้วย
แซมไป
แซมไปเนี่ยครับเนี่ยปลอดสารพิษแล้วก็ปลูกอ่าอันนี้พญาลิงดำเนาะ
ปลอดสาร พญาลิงดำอันนี้พญาลิงดำ
อืมนี่ครับ ก็จะปลูกแบบนี้เนาะ แล้วเราได้กินผักไปแล้วพอผักหมดต้นมันก็โตตามมา
ใช่
เนี่ยโอ้นี่มีหมดเลยนะครับนี่ครับอันนี้ก็คือ
แซมผัก
อ่า
ลูกของกระดุมทอง
เนี่ยกระดุมทอง
ลูกกระดุมทองแล้วก็มีลูกผักชี
อืม ผักชี เนี่ยครับ
กาดเขียว
แซมด้วยต้นกระดาษอันนี้พญพญา
ใช่ต้นกระดาษ พพญาไอ้นั่นแหละจง
พญาจงอาง
จงอาง
อืม
แม่ก็
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นออดิฟหรือเปล่านี่ครับ
ไหน
เนี่ย
แม่ก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ
น่าจะเป็นออดิฟนะครับ
แถวบ้านเราเขาก็กินกันเนาะ
กินกับส้มตำ
ใช่ <laughs> และมันก็ขายได้ไง
ออดิฟนะครับท่านผู้ชม ขายได้ครับตอนนี้ขายได้ถึงมันไม่แต่ถ้าด่างนี่แพงมาก
ใช่ ใช่ตลาดอ่ะเขามาเอาไปตลาด
อ๋อเขามาไปตลาด
ใช่พวกแม่ค้าเขามาซื้อไปตลาด
อ๋อก็เลยปลูกไว้ขาย
ใช่ปลูกไว้แล้วแม่ปลูกมะละกอ
นี่ครับออดิฟออดิฟออดิฟธรรมดา
ใช่
นะครับต้นลักษณะต้นออดิฟนะครับที่
แม่ปลูกมะละกอแม่ก็แซมมันไปด้วย
อื ม เพิ่นปลูกไว้สำหรับขายในตลาดด้วยนะครับ
อันนั้นบัวหิมะแม่เพิ่งมาลง
อ๋อบัวหิมะมันก็มีนะครับ
ลองไงพ่อแม่ได้กินหัวแล้วเออแม่ก็เลยลอง
อันนี้ใช้ใช้หัวปลูกบ่ครับ
ใช่ใช่
ใช้หัวที่ซื้อในตลาดเหรอครับ
สั่งมา
สั่งมา
ใช่
อ๋อ
เห็นไหมกำลังขึ้น
อืมมีบัวหิมะด้วยนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นแปลง
ไอ้ที่ปักปักเนี่ย บัวหิมะ
แปลงปลูกต้นกระดาษดำ กระดาษขาวแล้วก็ออดิฟนะครับนี่ครับบรรยากาศสวยมากเดี๋ยวเราไปดูอีกตรงอื่นนะครับ
ผักปลอดสารให้กินด้วย
ครับ ด้านหน้าบ้านก็จะมีกวักมรกตเขียวนะครับนะครับ ฟอร์มใหญ่มากแล้วครับไม้มงคล นะครับเชื่อได้ว่าการปลูกไม้มงคลนี่จะคือในเรื่องของการเสริมโชควาสนาเสริมดวงนะครับเสริมในเรื่องของการค้าขายทำให้คนในบ้าน มีสิ่งดีๆเข้ามามีเงินมีทองไหลมาแล้วก็มี อันนี้กวักใบโพนะครับ
อันนี้นางกวัก
นางกวักใบโพนะครับนี่ครับกวักเงินกวักทองกวักทรัพย์ถ้าปลูกให้ได้สวยๆแบบนี้นะครับฟอร์มกอใหญ่สวยมากเลยแอบดูหน่อยนะครับ
ค่ะเอาเลยค่ะ
นี่ครับโหกอถี่มากเลยนะครับสวยใบ
อันนี้ก็
ใบดำ
ถุงเงินถุงทอง
เขียวดำเลยนะครับแล้วก็จะมี ถุงเงินถุงทองนี่ครับ ไม้มงคลปลูกประดับบ้านทำให้บ้าน
ไฟโซน
อ่าจากกรุงไกเซอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่นี่นมกระด่างสวยนะ
นี่กำลังจะกัดสีนะครับ
<laughs> ใช่มันกัดมาสวยนะ
โอ้มัน
ยายเห็นแล้วแบบ
โอ้กำลังจะกัดแล้วครับ
ใช่
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยกัดหมดแล้วนี่เจ้ากรุงไกเซอร์กำลังจะกัดนะครับฟอร์มกอใหญ่มากดู
เห็นไหม เออ ใส่ขี้วัวมันใช่ไหม
โอ้โหใส่เขาชอบขี้วัวเนาะ
แต่เขาชอบชอบชื่อชอบนั่น
เขาชอบขี้วัว เราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีอะไรที่มันหนักหนาเพราะว่าต้นทุนมันสูงแล้วก็มันปลูกใส่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ใส่มากมันก็จะตายแต่ถ้าเกิดว่าใส่ขี้วัวนี้ไม่ตาย นี่ครับก็จะมีไม้ประดับ หน้าบ้านเยอะเลยนะครับ
บ้านก็ร่มรื่น
ทำให้บ้านร่มรื่น
เป็นมังกร
อันนี้ก็คือต้น
ลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร
อันนี้ก็ต้นหยกสปอยเซียนไม้มงคลคนจีนเขา
นะครับ ไม้มงคลคนจีนนะครับ
ข้างในบ้านยายก็ยังมีนะ
อืม
ยายเป็นคนชอบ
ก็
ชอบอะไรอย่างนี้ไง
ปลูกไว้ในบ้านเห็นไหมข้างในบ้านเห็นไหม
เข้ามาดูได้เข้ามาดู
นี่ครับ ด้านภายในบ้านเขาจะปลูกไม้มงคล
ยายยายชอบแบบนี้ไง
เนี่ยก็คือเอามาจัดตกแต่งบ้านภายในได้ เห็นไหมครับนี่ครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมชมอีกก็ปลูกใส่บ้านประดับแบบนี้นะครับ
เพราะเป็นเป็นไม้ฟอกอากาศ
อ่า เป็นไม้ฟอกอากาศประดับในบ้านเนี่ยครับ อันนี้เขาก็จะมีความเชื่อในเรื่องของ โอ่งเงินโอ่งทองเห็นไหมครับ
ใช่
ไม้มงคล
ยายชอบอะไรแบบนี้
ทำให้บ้านมีเงินมีทองไหลเข้ามาก็คือเคล็ดลับนะครับ
ไหเงินไหทอง
ไหเงินไหทองแล้วก็ยังมีไม้มงคลนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ